ก็จะเป็นเรื่องที่เรามองว่า ความจริงที่ปรากฏก็จะเป็นตัวชี้อนาคตของรัฐบาล ซึ่งช่วงหน้าก็จะเป็นช่วงที่ พี่น้องประชาชนได้ฟังแล้วท่านมีความเห็นอย่างไรนะครับ มีเวลาให้ท่านแสดงความเห็นค่อนข้างมาก ซึ่งขณะเดียวกันก็จะมีหนังสือจากท่านอาจารย์ไชยวัฒน์ แจกให้กับทุกท่านที่โทรศัพท์เข้ามานะครับ คือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคู่มือในการดูแลสุขภาพตัวท่านเองเพราะเราถือว่ามะเร็งนี่เป็นโรคร้ายที่สุดแล้วที่เราสามารถที่จะป้องกันได้
ตายอันดับหนึ่ง
ครับตายอันดับหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นท่านโทรเข้ามาท่านก็จะรับหนังสือฉบับนี้นะครับ ช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ ครับกลับเข้าสู่รายการหักศอกนอกทำเนียบช่วงที่3นะครับ เป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนจะได้แสดงความคิดเห็น ซึ่งก่อนจะเปิดสายเดี๋ยวจะเรียนถามท่าน อาจารย์ไชยวัฒน์เนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเรียนสอบถามเข้ามามากว่าท่านเคยได้บอกพี่น้องประชาชนว่าการเลือกตั้งไม่เกิดประโยชน์ ซึ่งพี่น้องเห็นด้วย แล้วหลายคนเนี่ย จะเข้าใจตรงกันว่ามันไม่ควรจะมีการเลือกตั้งในช่วงนี้ แต่พอสถานการณ์มันบีบว่าต้องเลือกตั้งเนี่ย จะทำยังไงก็เลยอยากฟังความเห็นท่าน
พูดฟันธงกันเลย
ครับ
ก่อนที่เพื่อใช้เวลาสั้นที่สุด
ครับ
จะได้เอาเวลาส่วนใหญ่ให้กับ
ให้กับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมนะ
ครับ
คือจริงๆวันนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้มันต้องยอมแล้วว่าไม่ปกติ
ครับ
แล้ว ในพระเนตรพระกรรณพระองค์ท่านก็มีพระดำรัสแล้ว มันวิกฤตถึงที่สุดวิกฤตที่สุดในโลก
ครับ ครับ
มันไม่ใช่ปกติ เมื่อสถานการณ์ไม่ปกติอย่างนี้แล้วก็ทบต่อสถาบันหลักกระทบต่อความมั่นคงเป็นหลักกระทบต่อดินแดนถูกแบ่งแยกเนี่ยมันจะใช้การเลือกตั้งเป็นคำตอบได้อย่างไร
เพราะมันไม่สงบเลยใช่ไหมครับ
ถูกไหม
ครับ
เราถึงฟันไปว่าต้องหยุดการเลือกตั้ง เพราะดูทุกพรรคเนี่ยมันไม่ได้มีแนวทางแก้ไขปัญหาสิ่งที่เราพูดเป็นปัญหาหลักเลยเนี่ย
ครับ
แม้แต่เรื่องกรณีไทยกัมพูชา ยังกล้าคิดถึงขนาดแขวนเรื่องไว้รอเลือกตั้งผ่านไปก่อน
ซื้อเวลา ครับครับ
ถูกไหม
ครับ
ก็พูดแต่เรื่องปลีกย่อย ขณะเดียวกันพรรคที่วันนี้เนี่ย ทุกโพลบอกว่าจะชนะที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยกล้าถึงขนาดเอาคนที่มีส่วนพัวพันเรื่องเผาบ้านระเบิดเมืองใส่อันดับปาร์ตี้ลิสต์ต้นๆนะ
ครับ
กล้าถึงขนาดคิดว่าจะเป็นรัฐมนตรีอะไรซึ่งล่าสุดยืนยันกันว่า จะไปนั่งรัฐมนตรียุติธรรม
ครับ
เพราะมีปัญหากับ DSI ก็คือคุณจตุพร
ครับ
พอจบ กฎหมายรามคำแหงด้วย
จะไปจากการทาริศเพ็งดิตครับครับ
พูดกันอย่างนี้เลยนะคิดกันถึงขนาดนี้เนี่ย ฉะนั้นเนี่ย แทนความว่า เมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้วก็จะมีการปรองดองที่เจ็บมาก็ลืมไป
ครับ
ไอ้นั่นก็คือปรัชญาก็คือว่า คณะข้าคณะเดียวเป็นผู้ปกครอง ทุกคนต้องสลายหมด
ครับ
ฉะนั้นยิ่งลักขึ้นมาก็คือยิ่งเละ
ครับ
ฟันธงกันเลย ส่วนอีกคนหนึ่งอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสรุปไปแล้ว เป็นคนที่อ่อนแอแล้วก็จะสไตล์อ่อนแอทุกคนอุ้มช่วยวันนี้ก็แอบรู้ในฐานอุ้มให้ตัวเองเป็นนายกอีกรอบแล้วคนอย่างนี้จะมาปกครองบ้านเมืองได้ไง
ไร้เดียงสาครับ
เอาไปหูกลาง
ครับ นายกปรองดองครับ
จริงๆทำอะไรให้ประเทศชาติคนนี้ นายบรรหารที่มาเชียร์เนี่ยทำอะไรให้ประเทศชาติ
ครับ
เคยพูดไหมว่ากรณีไทยกัมพูชาจะเอาไง
ไม่มีครับ
แล้วก็กรณีที่คนจีนท้วงติงพลเอกวิรวิทย์มาก็คือว่าประเทศชาติเขาเนี่ย เวลาเขาแตกแยกกันหนักเขาไม่ได้มาท่องปองดอง เขาทำให้ประชาชนเข้าถึงความจริงว่าความจริงมันคืออะไร
ครับ
แต่บ้านเมืองของเรามันปิดความจริงประชาชนประชาชนเข้าถึงความจริงมันก็หาว่าประชาชนที่พูดความจริงเนี่ยคือพูดใส่ร้ายป้ายสีไม่ประทานนี้ต่อบ้านเมืองคือนักการเมืองไทยมันก็รอดอย่างนี้
ครับ ครับ
มันจะมาสร้างการปรองดองได้ไง ฉะนั้นสรุปก็คือต้องหยุดการเลือกตั้งดีที่สุด
ครับ
แต่ประชาชนมันหยุดการเลือกตั้งไม่ได้วันนี้
ครับ
ที่จะหยุดได้ก็คือกองทัพพูดตรงไปตรงมาเลยแต่กองทัพก็
องค์ความรู้ยังไม่พอ
อันนี้พูดแบบให้เกียรติกันพูดแบบให้เกียรติกัน
พูดเพราะสุดครับ ครับ
ฉะนั้นใครสนใจเรื่องกองทัพกับประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขก็จะมีเวทีที่ธรรมศาสตร์หอประชุมเล็ก
ครับวันที่ 12
วันที่ 12 มิถุนายนบ่ายโมงถึง5
ครับ ครับ
โมง
ครับ
ก็จะเป็นเน้นเรื่องกองทัพ
ครับบทบาทกองทัพองค์ความรู้กองทัพครับ
เพราะจริงๆเขา ถึงคิวเขาที่จะต้องหยุดการเลือกตั้งพูดตรงไปตรงมา
ครับ
เมื่อหยุดไม่ได้ประชาชนก็ทำได้อย่างเดียวคือเข้าคูหาเลือกตั้ง
ครับ
ถูกไหม
ครับ
วันที่3 กรกฎาคมพบที่คูหาเลือกตั้ง ผมก็อยากจะเรียกร้องให้พี่น้องคนไทยทุกคนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกประเทศ
เลือกประเทศไทยครับ
โดยการใช้บัตรบัญชีรายชื่อกาช่องไม่เลือกพรรคไหน เพราะทุกพรรค มันไม่ได้ช่วยประเทศได้หรอก
และมันกลายคือตัวปัญหาด้วย
เมื่อวานนี้ก็เจอคนคนหนึ่งก็
ครับ
ห่วงใยเพื่อนคนหนึ่งลงปฏิริษีก็อยากให้เขาสมหวัง ก็เลยลังเลว่าจะเลือกช่องไม่เลือกใครดีหรือเลือกพรรคนี้ผมบอกอย่าไปเสียดายอันนั้นเป็นปีกเราต้องเอาประเด็นหลักเอาประเทศไว้
ครับ ครับ
ประเด็นบุญคุณส่วนตัวยกไว้ก่อน เอาประเทศไว้
ครับ
ถ้าคนจีนก็จะคิดอย่างนี้
ครับ ชาติต้องมาก่อน
ประเทศจีนถึงลุ่งลิ่งถึงรุ่งเรือง
ครับรุ่งโรจน์
เพราะไทยคิดบุญคุณส่วนตัวรุ่งเรืองถึงลุ่งลิ่งไง
ครับ
ฉะนั้นน่ะแล้วเอาบัญชีรายชื่อ เพื่อกาช่องไม่เลือกพรรคไหนแล้วผลเกิดอะไรขึ้นขอให้ได้คะแนนไม่เลือกพรรคไหนในบัญชีรายชื่อเนี่ยขอให้ได้ชนะที่หนึ่ง
ครับ
เอาพูดง่ายๆวันนี้เพื่อไทยทีหนึ่ง
ที่หนึ่งครับ
คาดว่าคงจะเข้าไปที่ระดับ10 ล้านเสียง ขอ ไม่เลือกพรรคไหนเกิน10 ล้านเสียงคือเกินเพื่อไทยขอเกินคะแนนเดียวก็เอา
ครับ
แล้วผมจะเอาผลเรื่องนี้ ผลการเลือกตั้ง ถวายฎีกา
ครับ
ต่อพระองค์ท่าน กลุ่มประชาชนต่างๆองค์กรต่างๆที่เคลื่อนไหวถ้าเห็นด้วยจะเป็นหัวหอกนำยินดีผมขอผนวกส่วน เพื่อถวายฎีกาเข้าสู่มาตรา7มาตรา3แห่งรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ พระองค์ท่านฐานะองค์พระประมุข องค์ผู้ทรงใช้อำนาจอธิปไตยแทนปวงชนมีพระบรมราชวินิจฉัยที่จะวางบ้านเมืองนี้
ครับ
ผมว่าเป็นทางเดียวที่จะห้ามให้บ้านเมืองกลับเข้าสู่ความสงบเรียบร้อยได้มากกว่าทางอื่นๆพรรคการเมืองไม่ต้องพูดเลยจบเลยเพราะเป็นต้นเหตุที่ยุแยงตะแคงร่วยประชาชนทะเลาะกันถึงระดับเผาบ้านระเบิดเมือง
ครับ
เป็นสูตรเดียว
เอาละที่ท่านไชยวัฒน์พูดนี่นะครับพี่น้องครับก็คือขอร้องให้ทั่วประเทศเลยทุกคน ให้เลือกประเทศไทย
ครับ
ให้วางความรักความแค้นส่วนตัวเอาไว้ก่อน ถือเอาประเทศชาติเป็นหลักนะครับ พี่น้องทหารผู้มีอำนาจหน้าที่ทั้งหลาย3 ปีมานี้ ท่านควรจะได้สังวรได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น รีบกลับเนื้อกลับตัวทำหน้าที่ตามที่ทรงเตือนไว้เถิดครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ถือเอาประเทศชาติเป็นหลักผมจะยกเอาเรื่องราวที่ยาขอบแต่งไว้ในผู้ชนะสิบทิศ
ครับ
บางตอน มาเรียนให้พี่น้องได้ทราบเป็นข้อเตือนใจ เมื่อครั้งที่จะเด็ด ปลอมเป็น ปลอมไปอยู่เมืองแปรนะครับเพื่อไปยึดเมืองแปรเนี่ยก็ไปรักกับตะละแม่กุสุมาพระราชธิดาเมืองพระเจ้าแปร
ครับ
ต่อมาเมืองแปรก็จับความได้ว่าจะเด็ดเป็นไส้ศึก
ครับ
ก็จะขอพวกหนึ่งก็ขอให้ฆ่าจะเด็ดเสีย แต่พวกหนึ่ง มีพระเจ้าแปร ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญามากเนี่ย
ครับ
ต้องหาทางเกลี้ยกล่อมจะเด็ดให้เป็นชาวแปรให้เข้าข้างแปร
ครับ ครับ
ไปซัดกับพระเจ้าตองอูมังตราต่อไป ก็มอบหมายตะละแม่กุสุมาเนี่ยมาเกลี้ยกล่อมจะเด็ด
ครับ
ว่า เขาเนี่ยเป็นพระราชธิดาตั้งแต่ไม่รู้ต้นสายปลายที่มาว่าจะเด็ดเนี่ยเป็น
ไส้ศึก
ไส้ศึกเป็นร่วมนมของมังตรากษัตริย์ตองอูก็ตามแต่เขาเนี่ยซึ่งเป็นลูกกษัตริย์ขัตติยะตระกูลเนี่ยก็ยังทุ่มใจรักให้
ครับ
ทั้งชีวิตจิตใจเนี่ย โดยศักดิ์ศรีของราชวงศ์เมืองแปรได้ทุ่มให้กับคนที่ไม่รู้หัวนอนปลายตีน
ครับ
น้ำใจรักเขาเนี่ยมีแค่ไหน เพราะท่านเจเด็ดเนี่ยเป็นจิตใจเป็นมนุษย์เป็นคนอยู่เนี่ย ก็ขอให้ตอบสนองความรักอันนี้มาช่วยเมืองแปร จะเด็ดตอบว่าไง ข้าพเจ้ามีชีวิตเป็นมนุษย์นี้ ก็รักชีวิตตัวเหนือสิ่งอื่นใด ไม่มีรักผู้ใดเสมอด้วยชีวิตตัวอีกแล้ว แต่ความรักที่ข้าพเจ้ารักตัวนั้นน่ะก็ยังน้อยกว่าน้ำใจรักที่มีต่อตะละแม่กุสุมา
อืม
แต่ทว่าต่อให้ความรัก น้ำใจรักตัวเองและน้ำใจรักตะละแม่รวมกันแล้วเนี่ยก็ไม่อาจเทียบได้ กับน้ำใจรักต่อตองอูนั่นเลย
ความรักชาติ
ความรักชาติครับ
ครับ
เพราะรักชาติอย่างนั้นแหละเขาจึงเป็นผู้ชนะสิบทิศเราอย่าถึงขนาดนั้นเลยแต่จิตใจที่รักชาติเนี่ยวันนี้เรียกร้องต้องการแล้วครับ
ครับ
เราอย่าทำร้ายลูกหลานในวันข้างหน้าหยุดทำร้ายประเทศชาติในวันนี้ถือชาติเป็นตัวตั้ง ก้าวเข้าคูหากาโหวตโนมันทั้งสองเบอร์นั่นแหละครับ
อันนี้ก็เป็นมุมที่
เราฟังเสียงพี่น้องประชาชนมั่ง
พี่น้องประชาชนจะได้ฟังเป็นแนวชัดเจนว่าวันนี้การเคลื่อนของสถานการณ์มาถึงจุดที่ ท่านน่าจะได้คำตอบในส่วนที่ทั้งสองท่านได้ให้มุมมองนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เปิดสายให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้โทรเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าท่านมีความเห็นอย่างไรในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าของประเทศและท่านก็เป็นคนไทย เช่นเดียวกันนะครับสวัสดีครับ สายแรกครับ อ๋อยังไม่มานะครับช่วงรอสายครับ
การกอบกู้บ้านกู้เมืองนี่นะครับจะไปหวังพึ่งแต่ผู้มีอำนาจหน้าที่อย่างเดียวนั้นไม่ได้
ครับ
กำลังรักกำลังใจรักชาติของพี่น้องประชาชนคนยากคนจนนี่แหละครับ
ครับ
ที่จะเป็นกำลังในการกู้ชาติ
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ
ครับเชิญครับ
ก็เห็นด้วยสิ่งที่ทั้งสามท่านพูดแล้วก็พูดกันมาตลอด พูดจนขออนุญาตครับ ปากจะฉีกถึงหูแล้วถ้าคนที่ เป็นคนไทยยังไม่เข้าใจกับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไง
ครับ
แต่ว่าเอาละในระดับชาวบ้านเข้าใจหรือไม่เข้าใจอีกเรื่องหนึ่งแต่ระดับของนักวิชาการที่ทำตัวเกินด้วยอามิสสินจ้างหรือเกินด้วยอะไรผมไม่ทราบพยายามจะปั่นป่วนประชาชนว่าไม่เลือกใครแล้วยังไง ไม่เป็นไรครับให้พวกนั้นเห่าไปพูดไปไม่เป็นไรวันที่3 กรกฎาคมพวกคุณก็จะรู้ว่าการที่ประชาชนไม่เลือกใครแล้วยังไงแล้วพวกคุณก็จะรู้ไอ้พวกวิชาเกินต่างๆที่เกินด้วยอามิสสินจ้างผมใช้คำว่าเกินด้วยอามิสสินจ้างถ้าคนดีๆมันไม่ออกมาเห่าอะไรแบบนี้หรอกนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เอาล่ะวันนี้เมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงคุณบรรหารศิลปอาชาที่จริงหลังจากที่ผมพูดไปตอนเย็นผมก็ยังได้เห็นภาพสกปรกจากนายบรรหารอยู่แต่ผมจะไม่พูดถึงเขานะฮะเพราะผมถือว่าคนคนนี้หมดราคาที่เราจะไปพูดถึงอะไรอีกแล้ว
ครับ
วันนี้ผมจะพูดถึงผมขออนุญาตยาวนิดนึงนะครับสายต่อไป <laughs> ก็รบกวนท่านนิดนึงด้วยนะฮะ
ครับ
คืออย่างนี้ผมจะพูดถึงพลเอกสนธิบุญยรัตกรินซึ่งปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรคมาตุภูมิ พลเอกสนธิบุญยรัตกรินเมื่อหลายวันก่อนออกรายการทางช่อง 9 ข่าวข้นคนข่าวเช้าไปออกในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองที่ชื่อมาตุภูมิแล้วพูดถึงเรื่องนโยบายต่างๆแล้วสิ่งที่สนธิบุญยรัตกรินพูด แล้วไม่ได้พูดครั้งเดียวพูดหลายครั้งแล้วไม่ใช่พูดในรายการนั้นครั้งเดียวไปพูดสื่ออื่นๆด้วยตอนแรกผมก็คิดว่าถ้าพูดครั้งเดียวไม่เป็นไรพอให้อภัยกันได้แต่ว่าพูดหลายครั้งสิ่งที่สนธิพูดก็คือบอกว่าสนธิในที่นี้หมายถึงพลเอกสนธิบุญยรัตกลินนะฮะ
บุญยลักษณ์รินครับ
พูดบอกว่า
ครับ
พรรคมาตุภูมิเนี่ยจะต้องเป็นรัฐบาลให้ได้สาเหตุที่พรรคมาตุภูมิจะต้องเป็นรัฐบาลก็ด้วยเนื่องจากว่านโยบายอันสวยหรูเปรียบอย่างเช่นเทวดาของพรรคมาตุภูมิเนี่ยจะต้องเอาเข้าไปเป็นรัฐบาลเพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนนโยบายเทวดาของพรรคมาตุภูมิให้ได้ เอาละครับตอนนี้เมื่อฟังเช่นนี้แล้วผมจะย้อนเวลากลับไปนั่ง time machine โดเรมอนย้อนกลับไปวันที่ 19 กันยายน 2549 วันที่พลเอกสนธิบุญยรัตกรินในขณะนั้นซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกปฏิวัติยึดอำนาจ พี่น้องครับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพี่น้องก็ทราบดีนะครับก็เพราะว่าเหตุการณ์ผ่านไปแล้วนั่นก็คือพลเอกสนธินั้นไปแต่งตั้งชายชราหน้าโง่คนหนึ่งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งในขณะนั้นนะครับในช่วงวันที่ 19 กันยายนจนถึงวันที่ 23 ธันวาคม 50 พวกเราทุกคนประชาชนคนไทยทุกคน ได้พยายามเสนอแนวคิดต่างๆซึ่งแนวคิดแต่ละแนวคิดที่พวกเราเสนอไปนั้นน่ะผมประกันได้ 100% จนกระทั่งแม้กระทั่ง ท่านอาจารย์ไชยวัฒน์ศรีสุวงศ์พูดในหลายๆรายการพยายามพูดจะเสนอให้สนธิบุญยรัตกลินได้รู้ได้เห็นว่าเราควรจะต้องแก้ปัญหาบ้านเมืองอย่างนี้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 ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้น พวกเรานำเสนอกันตลอดเวลาใช่ไหมฮะเรากระทุ้งเขาตลอดเวลาทั้งที่เขามีอำนาจล้นฟ้าเต็มบ้านเต็มเมืองในขณะนั้นแต่พลเอกสนธิบุญยรัตกลินกับชายชราหน้าโง่คนนั้นซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมใจกันออกมาสองคนบอกกับพวกเราว่าพวกคุณน่ะหยุดหุบปากได้หรือยัง พวกคุณหยุดสักทีเถอะ บ้านเมืองจะได้เจริญต่อไปได้นี่คือชายชราหน้าโง่คนนั้นพูดกับพลเอกสนธิบุญยรัตกลินบอกกับพวกเรา วันนั้นคุณมีอำนาจล้นฟ้านโยบายต่างๆเนี่ยคุณสามารถทำได้
ครับ
คุณสามารถทำได้แต่คุณเลือกทางที่คุณจะไม่ทำแล้ววันนี้คุณผันแปรชีวิตตัวเองขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่ชื่อมาตุภูมิแล้วบอกนโยบายของคุณเป็นนโยบายเทวดาจะต้องเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อที่จะเอานโยบายนั้นสามารถทำให้ประชาชนได้วันนั้นคุณยังไม่ทำเลยคุณสนธิ
ครับ
วันนั้นประชาชนก็ทุ่มให้คุณไม่ทำและคุณยังหน้าด้านมาด่าพวกเราอีก